สวัสดีค่ะ วันนี้ กินอีกแล้วค่ะ มาม่า <laughs> ลืมเอาซองมาให้ดูนะคะ วันนี้กินมาม่าไทยค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ชวนพี่น้องมากินมาม่า มาม่าบ้านเราแหละค่ะ ไปซื้อตลาดร้านของคุณ คุณสาวๆเวียดคุณสาวๆเวียดนามค่ะ แล้วยายพรก็เอาหมูใส่ด้วย ในในระยะนี้ ยายพรรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่า ที่ทำงานขาดหนึ่งคนเขาไม่เขาแก่นะคะ อายุเยอะเขาเจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บตาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ เราก็ขาดไปหนึ่งคนเราก็เลยเหนื่อยเลยพรเลยไม่มีแรงตามไปเยี่ยมพี่น้องไปหาเพื่อนๆนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ทุกๆคน วันนี้ไม่รู้จะกินอะไร แฟนก็แกก็ทำของแกกินเอง วันนี้เลยบอกแกว่ามีมาม่าอยู่เราก็จะกินมาม่ากันค่ะ มา วันนี้พรุ่งนี้ยายพรหยุดไหว้นะคะ แล้ววันนี้เพื่อนแฟนก็อยู่ข้างล่างยายพรก็ขึ้นมา กินชั้นชั้นบนของบ้านเราค่ะ กินมาม่ากันค่ะค่ะ มาม่ารสแซ่บค่ะ ง่ายๆนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ คิดถึงเพื่อนทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวพรต้องขอโทษด้วยทุกวัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปบ้าน กลับมาก็เหนื่อยๆค่ะ ก็เลยพักๆ เสียงแหบเสียงแห้งบางที แล้วอากาศไต้หวันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีพายุผ่านไปผ่านมา แต่ไม่ตรงไม่ตรงที่ไต้หวันเลยนะคะ โดยตรงเลยนะคะ จะผ่านข้างๆไปฝั่งนู้น แล้วก็นี่จะมีอีกลูกหนึ่งก็จะผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มาโดยตรง แต่ถ้ามาโดยตรงก็จะแรงค่ะ ไหนคะ มาม่า เพราะว่าสมัยก่อนเย็บผ้าอยู่ กลางคืนเนี่ย เราทำงานเร่งเราก็เอาเขาก็ อาม่าเขาจะซื้อมาม่าเป็นกล่องๆมาแล้วก็จะต้มให้เรากินค่ะ นี่คืออาหารอาหารอาหาร อยากกินนะคะ นี่คืออาหารที่เราอยากกิน มาม่าก็มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่มีประโยชน์คือช่วยให้เราอยากเวลาเราอยากกินนี่เราก็กินได้ แต่เราก็อย่ากินเยอะมากแค่นั้นแหละ ไม่ได้กินทุกวันค่ะ ค่ะ อืมวันนี้มากินนี่ที่ไหว้บนบ้านไหว้พระ เพื่อนเขานั่งคุยกันข้างล่างเยอะ เรายายพรก็มากินนี่ กินมาม่ากันค่ะ อืม เสียงดังหน่อยค่ะ เพราะยายพรน่ะไม่มีเวลาออกไปถ่ายคลิปกลับมาก็ เหนื่อยก็อาบน้ำ จนทีขึ้นมาพักผ่อนก็เปิดไว้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเปิดไว้นี่ยายพรก็จะไม่นะอะไรนะคะบางทีก็ไม่ได้เขียนไปก็เปิดไว้เพราะยายพรมีโทรศัพท์สองเครื่องค่ะแต่ว่ามีเบอร์เดียวนะคะมีอันเดียวแต่แยกสองอันเงี้ยเขาซื้อมีโทรศัพท์สองเครื่อง ที่ไต้หวันนี่เขาซื้อโทรศัพท์เราซื้อหมายเลขเงี้ยเขาให้โทรศัพท์เราฟรีเครื่องหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราต้องเสียค่าเน็ต ค่าเขาเรียกฝั่งค่าฝั่งค่าค่าอะไรอะค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะที่เราจะติดต่อกันเนี่ย เดือนหนึ่งยายพรต้องเสียหกร้อยแปดสิบแปดบาทแต่ว่าเราพรก็ไปซื้อมาอีกเครื่องหนึ่ง เราก็แยกได้ทีนี้เวลาเดี๋ยวนี้ยายพรไม่ได้ไปหาใครเพราะว่าข้างล่างบ้านยายพรไม่มี ไม่มีอะไรนั่นเลยค่ะไม่มีอะไรอะ ไม่มี หายไม่มีนั่นเลยถ้าต้องขึ้นมาข้างบน เขาเรียกไม่มีซินเหอที่ไต้หวันเขาจะไม่มีอะไรนะไม่มี ไม่มีเน็ต ถ้ามันยายพรบางทีพูดออกมายายพรจะเป็นคนพูดออกมาจะไม่ค่อยถนัดอะไรเพราะว่าเราพูดภาษาจีนทุกวัน ทุกทุกวันเนี่ยเวลาพูดออกมายายพรจะไม่พูดออก จะไม่ค่อยจะบางทีก็ตกไปจีนบ้างแต่ถ้าสมมุติไปประเทศไทยแล้วก็ไปพูดประเทศไทยแล้วก็บางจะจะตกไปประเทศภาษาจีนบ้างเพราะยายพรพูดแต่ภาษาจีนกับแฟนกับทุกๆคนทุกวัน แต่ยายพรพูดกับแมวนี่ยายพรจะพูดกับภาษาไทยค่ะเพราะว่าเราพูดภาษาไทยกับเขาเขาก็งงๆเหมือนกันแต่เราก็พูดภาษาไทยกับเขาค่ะ นะคะจงเข้าใจยายพรเพราะว่าข้างล่างบ้านยายพรน่ะไม่มีเน็ตเพราะว่ายายพรบ้านยายพรอยู่ข้างในนี่ไม่ได้อยู่กับออกข้างนอกถ้าไต้หวันนี่เขาจะมันจะเป็นเกาะ บางทีเชื่อมโยงกันก็ลำบากเหมือนกัน ถ้าเงียบก็คือแปลว่า ถ้ายายพรออกไปทิ้งขยะยายพรจะเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็จะเปิดได้ พอดีช่วงนั้นก็เป็นของ ของคุณโมก็เปิดคุณโมค่ะเพราะว่า ช่วงของคนอื่นบางทียายพรตื่นขึ้นมาก็เจอยายพรก็กดแล้วก็เปิดเปิดไว้ถ้าคุณก็ลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำงานยายพรก็จะเปิด บอกว่าเปิดไว้นะเดี๋ยวจะเอาไปทำงานด้วยยายพรก็ใส่กระเป๋าเราไปทำงานด้วยเราไม่สามารถเปิดออกมาข้างนอกไปวางได้นะคะก็เปิดไปให้เขานะบางทีเปิดจนเวลากลับบ้าน ก็ โทรศัพท์ก็หมดแบตค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีช่วงยายพรตื่นมาไม่มีใครขึ้นนะคะยายพรก็เปิด พระสวดมนต์หรืออะไรเนี่ยเปิดไว้เพราะว่าเราก็ ฟังอันนั้นเปิดไว้เราก็ได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ฟังเพราะว่ายายพรตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมายายพรก็ชอบฟังพระสวดมนต์อยู่แล้วแต่เราไม่ได้ไปวัดนะคะที่นี่ไม่ไม่มีวัดไทยแต่เราก็ไปวัดจีนค่ะ ไหว้ก็เหมือนเหมือนกันนะคะเขาก็ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีทั้งนั้นนะคะไม่มีศาสนาไหนสอนให้เราเป็นคนเลวค่ะ เราก็อยู่ได้แต่จิตใจเราก็เป็นพุทธศาสนาพุทธของเราที่นี่เขาก็ศาสนาพุทธเพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมที่ที่บ้านยายพรนี่ก็บนรูปของเจ้าแม่กวนอิมบนบนศีรษะท่านก็จะเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าแล้วก็คนไต้หวันก็คนไทยแต่คนประเทศไทยเราจริงๆเลยเป็นเป็นคนที่ใจกว้าง เป็นคนที่ใจกว้างเพราะเรียนรู้มาจากการที่อยู่ที่นี่เยอะ คนไต้หวันเขาก็ใจกว้างแต่ มันก็เป็นบางคนนะคะมันก็เหมือนเหมือนกันแหละค่ะ พูดถึงพูดไปพูดมาก็เหมือนเหมือนกัน มาจะได้พูดมากทุกทีค่ะ บางทีเรากินเนี่ย แต่พอแบบว่า ถ้าแบบว่า ทำไม กินของไม่ ของดีๆอ่ะ ไม่ชอบกินค่ะ บอกตรง เราไม่ชอบกินเราชอบกินน้ำพริกชอบผักชอบลาบหมูลาบอะไรเงี้ย ชอบของเผ็ดชอบน้ำพริกปลาร้าชอบ หมูทอด แล้วก็ปลาร้าบองบางที น้องก็ไป ที่ตาเหลียวที่ว่ามีร้านอาหารไทย เขาก็ซื้อมาเขารู้ว่าเราชอบกินเขาก็ซื้อมาเราก็ให้เงินเขาเราไม่ได้นั่นน้องเพราะว่าเราก็ทำมาหากินด้วยกันนะคะ อย่าเอาเปรียบกันแค่นั้นนะคะ กินน้ำค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ เป็นมาตั้งแต่เด็กเป็นคนไอมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าสงสัยจะขาดความอบอุ่นว่าไม่ใช่ขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่จะขาดความอบอุ่นที่ว่าเรานอนเราไม่มีผ้าห่มตั้งแต่เด็กค่ะ ตอนไปอยู่เพชรบูรณ์กับบ้านพี่ชายอ่ะไม่มีผ้าห่ม บางทีก็เอากระสอบมาห่ม ไอ้พ่อนี่เป็นคนลำบากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำกินแบบนี้ค่ะซกมกอย่างนี้นะเด้อเนี่ยกินแบบนี้แหละ ไม่ต้องไม่จำเป็นเอาแก้ว <laughs> อย่างนี้ง่ายดีไม่ต้องล้างแก้วค่ะประหยัดมาเอานี่ก็ไปใส่ ไอ้ที่เราก็เก็บขวดไว้ขายแต่ตอนนี้พอไม่มีเวลาขายค่ะก็ให้คนอื่นเขาให้พี่เขาเขามาเก็บเราเราก็ให้แฟนก็ยกให้เขาเพราะว่า เมื่อก่อนยายพรเย็บผ้ายายพรจะเก็บ ทุกอย่างขาย เย็บผ้าอยู่บ้านแล้วก็เก็บเก็บ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ขายนะคะ เพราะว่าเราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะเก็บจะมัดจะอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเขามีประโยชน์ให้เราเราได้กินน้ำแล้วก็ได้ขวดขายถึงมันจะถูกแต่ว่าเขาก็เก็บเล็กเก็บน้อยผสมนะคะแต่ทีนี้พี่คนนั้นเขาก็เขาเขาคงละลำบากหน่อยเขาก็มาเก็บนี่แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาลำบากเพราะว่าบางคนคนไต้หวันนี่เขาแต่งตัวไม่ได้ไม่แต่งตัวเหมือนคนที่ไม่ได้ว่านะคะเหมือนคนอย่างเราเนี่ยยากจนอย่างเราเนี่ย แต่ว่าเขารวยที่สุดในที่ที่นี่ แล้วคนผู้ชายคนนี้เขาจับปลามีเรือใหญ่ทั้งหลายลำแล้วลูกเขาก็เป็น คุมคุมที่วัดคุมอะไรหมดเลยลูกเขาเป็นเฒ่าแก่แต่ว่าการที่เราบางทีเป็นเฒ่าแก่นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะเพราะว่ารับผิดชอบเยอะ การที่เราเป็นลูกน้องเขาก็ดีเราทำงานเสร็จเราก็กลับบ้านแต่ถ้าเป็นเฒ่าแก่เรารับผิดชอบลูกน้องรับผิดชอบนู่นถ้า ถ้าสมมุติว่า เราลูกน้องทำไม่ดีบางทีเรามีจิตใจที่สงสารเราก็ไม่กล้าด่าไม่กล้าว่าเขา เพราะว่า เนาะโอ้พูดยาก แต่เฒ่าแก่ที่ว่ารวยเนี่ยพอรู้จะรู้เพราะว่าเพื่อนเคยไปทำงานที่นี่ดูแลอากงเพราะว่าเอาคนไทยนะมาดูแลแล้วเพื่อนคนก็กลับไปแล้วค่ะอากงก็ดูแลอากงครบสัญญาเก้าปีกี่ปีไม่รู้เราก็รู้จักกับเขาเฒ่าแก่นี่ก็ดีแกแต่งตัวไม่ได้อะไรเลยค่ะเหมือนเสื้อผ้าก็ขาดขาดแต่งตัวไปขี่โมอไซค์เก่าๆเงี้ยมัดถุงมัดอะไรติดโมอไซค์อีลุงตุงนางไปเนี่ยแต่กี่รวยที่สุดในที่นี่นะคะ คนไต้หวันเขาไม่ได้เขาเขา บางคนเขารวยแต่เขาไม่ได้ทำตัวเหมือนคนรวยเขาจะทำขายทุกอย่างเพราะว่าคนรวยนี่ขยันก็จริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่าเราคนจนไม่ขยันนะที่บางทีขยันก็ไม่รวยแล้วค่ะ สำหรับยายพรมีอยู่มีกินก็พอค่ะ อย่าเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นก็พอเพราะว่ายายพรเคยลำบากมาเยอะ นานๆกินทีอร่อยก็มาม่า อืม เรามีหมูสามชั้นแล้วก็หั่นใส่หมูสามชั้นไม่ใช่ว่ามันเยอะนะคะหั่นบางๆใส่ยายพรชอบกินหมูสามชั้น ลูกสาวไม่รู้ไปไหนธรรมดาเขาจะนอนอยู่นะ ตอนแรกๆก็ขยันทำคลิปทุกวันค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ขยันนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร มีแต่ทำกินค่ะ ไม่ออกไปถ่ายข้างนอกก็ร้อน แล้วก็ไต้หวันนี่มาเราไปถ่าย เราไปถ่ายของเขาต้องขออนุญาตเขาก่อน เหมือนเจที่ไอพลไปถ่ายที่ ให้อาหารที่อาหารแมวไปซื้ออาหารแมว ขอเขาแล้วถึงไปถ่ายเขาก็ตกใจเพราะเราเราไปเลยไม่รู้ตัวอะอะไรอะไร แต่แกไม่ว่าอะไรแกนิสัยดีเพราะว่าแกแกไม่แต่งงานนะคะผู้หญิงเราไม่แต่งงาน เสียงรถขยะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะนอนง่ายไอพรก็นอนง่าย ตรงไหนก็นอนได้ปูเสือนอนเลยแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วยค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผี กลัวผีกลัวห่าอะไรหรอก มาม่าบ้านเราเหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวลืมไปเนาะ มาม่า เนี่ยมาม่าเนี่ย คนไต้หวันเขาเรียกเผาเมียน เผาเมียน เผาก็แปลว่า เราไป ไปไว้ในน้ำเนี่ยค่ะแต่เผาเมียนนี่มันจะไว้กับน้ำร้อนใช่ไหมคะเราก็เผาเมียนอ่ะ เผาเมียนเผาเมียนก็หมายความว่าเผาก็คือว่าเราไปแช่กับน้ำต้มกับน้ำอะไรเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มากินนะเขาเรียกเผาเมียนอันนี้เขาเรียกเผาเมียนก็แปลว่ามาม่าค่ะ แต่มาม่าของประเทศถ้าคำว่ามาม่าก็ มาม่าเนาะเหมือนแม่อย่างเงี้ยนะ ขอโทษเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะคะยายพรไม่ได้ไปหาอะไรแต่อีกอย่างยายพรจะบอก ยายพรเป็นคน ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครที่เขียนมาแล้วก็สวัสดียายพร ที่เวลาน้องๆเขาขึ้น ยายพรก็ไม่รู้จะตอบว่าไง เพราะยายพรไม่รู้ภาษาชื่อเขาเขียนไม่เป็นค่ะ อย่าว่ากันเลยนะคะ บางทีก็ ภาษาอังกฤษนี่ยายพรก็เขียนไม่เป็น เพราะว่ายายพรเรียนแค่ชั้นป สี่นะคะ ต้องเข้าใจยายพรได้เด้อ อย่าโกรธกันจริงๆเลย อย่างบางคน ถ้าภาษาไทยเรารู้เราก็ตามไปให้ถูกแล้วก่อน แต่ภาษาอังกฤษนี่เราเขียนไม่เป็นค่ะ ต้องไปตามอีกเพื่อนคนหนึ่ง ถ้าเห็นเขาอยู่ในนั้นเราก็กดไปหาอย่างนี้ค่ะ อย่าว่ายายพรนะคะ ขอโทษจริงๆเลยยายพรขอโทษจริงๆ ยายพรจะสายตาสั้นจนดูไกลเนี่ย นี่มากินเผาหมี่ แต่แบบนี้เรียกเผาเมี่ยน เผาเมี่ยน แต่ภาษาฮกเกี้ยนเขาเรียก เผามี เผามี <laughs> เจี๋ยเผามี <laughs> หลายหลายเจี๋ยเผามี เดี๋ยวก็มีเรื่องกลุ้มใจหลายๆอย่างแล้วลูกชายด้วยค่ะ เขาไม่อยากเป็นทหารเขาอยากลาออก เพราะว่าความกดดันเยอะ ทหารที่เนี่ย แต่เงินเยอะแต่ความกดดันก็เยอะ แต่ถ้าเราออก โดยที่ไม่ตรงตามกำหนดเราต้องเสียเงินให้ทางหลวงค่ะ คนก็ไม่ค่อยเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อย สดชื่นเท่าไหร่นะคะ ขอโทษด้วย ว่ามีเรื่อง เยอะค่ะ มีเรื่องดีใจแล้วก็มีเรื่องเสียใจ แต่ว่าเรื่องเสียใจนี่เราก็ไม่คิดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาจะออกก็ให้เขาออก เขาก็มาหางานทำได้ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่แน่ยายพรอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างหลังค่ะ ไม่ใช่ข้างหน้านะคะ จะยาวเติมขึ้นมาอีกหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนก็คง แต่แต่จะชื่อยายพรเหมือนเดิมนะคะ สะใภ้ไต้หวันเหมือนเดิม แต่อาจจะตรงกลางจะอาจจะเป็นมีน้องแมวเข้ามาด้วยอะไรนะคะ เพราะว่ายายพรจะสงสารแมว เป็นคนที่สงสารแมว เป็นคนที่สงสารสัตว์ทุกชนิด ตอนนี้สงสารที่สุดก็คือช้างค่ะ น้องๆช้าง ตัวเล็กๆ ดูเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ย เป็น เอฟ ซี เขาตั้งแต่ตัวเล็ก ตอนยายพรยังไม่ทำ YouTube นะคะ ก็ดูดูพวกน้องๆเขาเนี่ยค่ะ ดูแม่ช้างลูกช้างนางสารตอนนี้ไม่สบายกันเยอะ ดูแล้วก็น้ำตาไหล เพราะว่าช้างนี่เป็น เป็น ไม่ว่าเป็นสัตว์เนาะเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศประเทศทุกอาจจะเป็นทุกประเทศแต่ประเทศเรานี่เป็นช้างที่สูงส่ง ยายพรเห็นก็จะร้องไห้ ไม่กล้าดูเท่าไหร่เลยตอนนี้ ดูแล้วเห็นเขาเห็นเขาไม่สบายก็ร้องไห้อยากร้องไม่ใช่อยากร้องน้ำตาไหลตามเขาเพราะว่ายายพรเป็นคนรักช้างมาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆเลยเป็นคนที่รักช้างมาก ไม่ใช่ว่ามันดูแล้วถึงรักนะคะรักมาตั้งแต่ เล็กๆถ้ากลับบ้านเนี่ยยายพรจะไปดูช้าง ถ้าไปอยุธยายายพรเคยไปเที่ยวแต่จะให้ยายพรขึ้นช้างยายพรจะไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้ไม่รู้จะเป็นไม่รู้เป็นไรยายพรจะไม่ขอขึ้นเขา ขนาดเราเลี้ยงแมวตัวเล็กๆไม่สบายเราร้องไห้เราต้องสงสารแต่ช้างเนี่ยตัวใหญ่ที่สุดเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุด เป็นสัตว์ที่ มีพระคุณต่อประเทศไทยเราเยอะ เราไม่ใช่เจ้าของเราก็ยังเสียใจเยอะทุกวันนี้นึกถึงก็จะเสียใจเยอะ ถึงว่าไม่เลี้ยงก็ดีนะคะเพราะว่าเลี้ยงแล้วถ้าเราก็เป็นอะไรไปเนี่ยเราทำใจไม่ได้ ยายพรก็พูดไปเลอะเทอะนะคะพูดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ไม่ได้เลอะเทอะนะคะเรื่องช้างเนี่ยเรื่องสำคัญในชีวิตยายพรแล้ว ขอให้น้องๆช้างทุกตัวนะคะทุกทุกท่านทุกทั้ง ตัวโตและตัวเล็ก ขอให้พระ พระเจ้าคุ้มครองพระพุทธเจ้าของเรา พระพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองน้องช้างทุกทุกทุกเชือกให้หายนะคะหายเป็นปกติ และขอให้เป็นกำลังใจให้ให้พ่อแม่ของน้องช้างทุกๆคนนะคะ ขอให้น้องช้างหายหายเร็วๆค่ะทุกๆคนนะคะทุกๆตัวละค่ะ ไม่อยากเรียกเขาเป็นตัวเลยค่ะเพราะว่าเขา รักเขาค่ะ ขอให้น้องๆช้างแล้วก็แม่ๆช้างแล้วก็เจ้าของหรือว่าทุกๆเชือกช้างทุกๆเชือกหายจากอาการเจ็บป่วยนี้ด้วยนะคะ สาธุขอให้หายจ้ะค่ะ ยายพรก็กินอิ่มพอดีนะคะ ถ้า ทำอะไรพูดอะไรที่ผิดพลาดไปก็ยายพรก็ขอโทษด้วยนะคะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เหนื่อยจากการทำงาน แต่ก็รักรักการทำ YouTube ค่ะเพราะว่ายายพรดูเขามาตั้งตั้งนานแล้วค่ะดู YouTube นะไปช่องนู้นช่องนี้แต่ทุกวันนี้ยายพรก็ไปเหมือนกันนะไปดูที่ช่องที่เราเคยชอบเราต้องไปติดตามไปดูเขา ไปหาบางทีก็คอมเมนต์ในคลิปเขาเพราะว่าเราเคยทำแบบนั้นเราก็จะไม่ทิ้ง เขาจะดูให้เขาค่ะแต่เขาจะกลับมาดูเราหรือไม่ดูก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเคยทำเราก็ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบเราสบายใจ นะคะขอให้ทุกคนเข้าใจยายพรด้วยที่ยายพรไม่ได้ไปหาบางที ก็กลับมาก็ยุ่งแล้วเน็ตก็ไม่ดีเลยอยู่ข้างล่างค่ะกลับมายายพรก็ต้องอาบน้ำกินข้าวอยู่ข้างล่างบางวันก็มีแต่ช่วงนี้พายุจะผ่านจะเข้าเรื่อยๆเงี้ย เน็ตจะไม่กับต่างประเทศอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนจะขาดขาดหายหายหมุนอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่โตช่วงนี้พายุเยอะก็เป็นนะคะขอโทษทุกๆคนเลยค่ะแล้วภาษาอังกฤษยายพรน่ะ อ่านไม่เป็นค่ะแล้วมีชื่อไทยมาสักนิดหนึ่ง ยายพรก็จะฟังคนอื่นเรียกเอออันนี้ยายพรก็จำได้ยายพรก็จะเขียนไปสวัสดีค่ะแต่บางทีก็เขียนสวัสดีผิดชื่อก็มีนะคะขอโทษด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกๆคนค่ะ รักทุกๆคนนะคะรักทุกคนในโลกนี้ค่ะอยากให้คนเรารักกันอย่าทะเลาะกันอย่าอย่า ตีกันอย่าว่ากันอย่าฆ่ากันอย่าอะไรกัน อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกันอยากให้ทุกคนรักกันเข้าใจกัน ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอให้รักกันค่ะรักกันไว้ถึงไม่ไม่ไม่ได้ใครเขาไม่มาดูช่องเราอะไรเราเราก็รักเขาค่ะรักคำว่ารักมันดีที่สุด เมตตาต่อกันรักกันนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ